วัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาอ่านเรื่องหมาน้อยกับน้องแกะผสมแพะกันนะฮะ
ให้ตายเลยก็ไม่ แบบว่าสีชมพูแบบ shocking ซึ่งราคาอันเนี้ยทุกคน
ได้ยินเสียงผมไหมฮะ
มันดีตรงนี้ค่ะทุกคนโอ้ดีมากเลย
ถึงอุปกรณ์มันจะมีขนาดเนี้ย
งั้นเรามาเริ่มอ่านตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
ค่ะ
มันก็จะพกพาง่ายสะดวกสุดๆไปเลย
ถูกต้องค่ะ
ตอนที่หนึ่งคือทำ
นี่นะที่เก่งที่สุดที่ทุกคนต้องมี
นั่งอยู่ที่โซฟา เสียงอะไรวะ นี่วันนี้จะกินอะไรดี อะไรกัน อะไรดีก็บ้าละ ผมไม่รู้
โจทย์แรกมาเลยค่ะ เหมือนจะเหมือนนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะถ้าอยากจะร่วมสนุกด้วยก็อย่าลืมนะคะหยิบกระดาษนะคะสีไม้สีน้ำสีที่เรามีอยู่ที่บ้านมาวาดด้วยกันแล้วก็แท็กพวกเรามาได้
ขี้เกียจอ่านละอ่านเองแล้วกัน เปิดตัวยูซันกับโซโตะนั่นเนี่ย
มาโจทย์แรกค่ะวาดอะไรดีอ่ะแล้วให้เรามาวาดกับช้าเหรอนะช้าเป็นมนุษย์แบบ
เธอมันใช้ความจำ
คลิปนี้ลองให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยกันโหวตดีกว่า ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินนะคะมาโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ
โจทย์ข้อหนึ่งครับวาดรูป Hello Kitty ครับผม
ฉันว่าฉันรู้จักเวลาเท่าไหร่อ่ะ
5
โอ้คำถามคือคิตตี้เนี่ยหันหน้าบิดตัวทางซ้ายหรือขวา
หน้าตรงก็ได้
โซโตะมันแปลกๆเนาะ
มีตัวเฉลยด้วยไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าอีก
มันโซโตะไม่ใช่เหรอ
แกจะบ้าเหรอ
เดี๋ยวทีมงานโดนว่านะ
ก็คือให้คุยกันเองไง
ตอนที่แล้วทุกคนรู้ไหมเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกคนรักช้ากันนะคะแล้วก็ทีมงานเราเศร้า
ดูไปโหลด อันนี้ไง
ทีมงานเราเสียใจมาก
เวลาคอมเมนต์ขอบคุณที่เป็นห่วงในความหวังดีแต่แบบว่าก็อยากให้ช่วยคัดกรอง
สวยเหลือเกิน
emotion ออกไปด้วย นะไม่งั้นพวกเราจะซึมเศร้ากันก่อนนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ Hello Kitty พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
1 2เริ่มครับมันมีหูปะวะวาดหูไปแล้วอ่ะซอฟคุยกับเราก่อนดี
เรากำลังใช้สมองแต่ตอนเด็กๆเราชอบวาดคิตตี้นะ
จริงเหรอ
เพราะเรารู้สึกว่าเป็นแมวที่น่ารัก
เนี่ยนะเราไม่เคยวาดเลยซอฟหมดไป1 นาทีแล้วตอนนี้เท้าเราเป็นโดเรมอน
เออว่ะวาดไปวาดมาเป็นโดเรมอน
แต่ตอน แบบเนี้ยอาจจะมีไอ้นั่นบ้างนะ มีเสียงเข้าเพราะเปิดทีวีฟังอยู่
ความสำคัญที่สุดของเรามาถึงแล้ว
ได้ยินเสียงผมไหมเมื่อกี้หน้าไกลๆ
ทุกคนรู้ว่าอะไรมัน ฉันพยายามที่สุดแล้ว
อ๋ อโทษทีเมื่อกี้จับแบต
เดี๋ยวเราลงสีก่อนทดสอบความสีอุ้ยอุ้ยน้ำออกมาเยอะนี่เราก็บีบนะคะทุกคนอุ้ยสีสดมาก shocking pink เลยอุ้ยโทนเหลืองเขาเยอะเนาะ
ผมอยากได้กุญแจของบาเบล จบตอน ตอนต่อไป ไปห้องบาเบล
เราพูดถึงเหลืองด้วยแหละเราว่ามันมีสีเหลือง
มีเวลาด้วย
อะไร การเป็นแท้งน้ำมันดีมากเลย
จริงคู่กันคือเราไม่ต้องแบบมาจุ่มในโถน้ำอีกที
โถน้ำ
โอ้ยอยากได้สีชมพูที่ไม่ shocking pink ด้วย
อะไรเนี่ย
เราก็ต้องผสม
เนี่ย อะไรวะเนี่ย
เลย
ไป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 
แต่ว่าประเด็นคือเราอะวาดสีน้ำไม่เก่งเท่าซาฟไง
กลับมาอ่านก่อน
เธออย่าเพิ่งมาพูดเราจำท่อนล่างมันไม่ได้อ่ะ น้องมีขาเปล่าซอฟ
น้อนมีขาสิน้อนไม่ใช่แมว
อย่าสอบเลยอย่าสอบเลย
น้อนเป็นเด็กผู้ชาย
ผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
น้องเป็นเด
ทำไม็
ก
ชอบเกย์จังวะเนี่ย
ทำไมผู้ชายถึงมีโบ
เขาค่อยมีหลายเพศทีหลังแต่จำได้ว่าน้องเป็นเด็กนะคิตตี้เนี่ย Hello Kitty ไม่ใช่แมว แมวจริงๆจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคิตตี้อีกทีนึงเคยเห็นปะ Hello Kitty เวอร์ชันที่เป็นแมวมีหางมีอะไรเหมือนเปอร์เซียนั่นน่ะแมว
อยากเจอสวยๆสักด้วย
แต่เนี้ยไม่ใช่แมว พร้อมค่ะ เจเดน เอ๊
เราเป็นร่างใส่ชุดอ่ะ
เจอไหนรูปไหนของเธอ เฮ้ยแต่ชุดของเธอน่ารักอ่ะ
ใช่เราจำหน้าตาชุดเนี่ยได้
แต่ถ้าวาดเทียบกับความเหมือนแล้วว่าเราเหมือนกว่านะ
อ้าว
เออเดี๋ยวกันนะ แล้วทีมงานเอาร่างไหนของคิตตี้มา โอเค โอ้โห โบผิดข้างด้วยอะ
เย้โบถูกข้างฮ่าฮ่า
จำนวนหนวดเราผิดอะแต่ว่านี่คิตตี้ไม่มีรูหูนะท้าวาดมีรูหูอะ
นิดเดียวเองนะแต่ว่าน่าจะได้
ทุกคนแล้วว่าเราก็เท่าเทียมกันนะ
จบมาแล้วอ่ะ
ก็ผิดถูกพอๆกันไง
สีโบก็ผิดแทนโทนไง
ออกไปต่อสิ
เราอยากลองสีโอลิไม่ได้หรอ
เต๊ะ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 
เพราะว่าเราได้อะเนาะ
ไม่เหลือเท่านั้น
ไม่คนดูช่วยโหวตนะคะซาฟกับซอฟคิดว่าใครเหมือนกว่ากัน
ไม่ใช่เรื่องที่เราแต่งนะ ไม่ใช่
มีคนบอกไม่มีใครเหมือนเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
วาดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นั้น
ไม่หนวดมันต้องอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่เราแต่ง
ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างนอก
เรามาอ่านเอง
มัน overlap เห็นไหม
ไม่ใช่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 
ไหนมันอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่
มันอยู่ข้างในทั้ง
แต่
อย่างงี้มีพิรุธนะ
เส้นของเธอไม่อยู่ข้างนอกเลย
อย่าคิดว่าแต่งเด็ดขาด
มันอยู่ข้างในทั้งหมด
โอเคค่ะนี่คือโจทย์เหมือนจะเหมือนข้อที่หนึ่ง
คิดไปเองแล้ว รู้ไหม
พร้อมค่ะ
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ในแอปนี้ผมก็จะซื้อว่าไข่นอกไข่เมาส์นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรื่องนั้นมันคุ้นๆเนาะ ไอเรื่องเนี้ย คุ้นๆเนาะ